สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
กับผมนายกฤษณายุพงศ์ชั้นม หกทับสองเลขที่ห้าครับชื่อเล่นชื่อต้น
ผมเฉลิมเกียรติโพม่วงที่เก้าครับ ชื่อเล่นชื่อต้นกล้าครับ
สวัสดีครับผมนายสนุนก็เจริญเลขที่เจ็ดครับ
สวัสดีค่ะ
ชื่อเล่นชื่อนนท์ครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาววิภาวานีนาวิสาครเลขที่ สี่สิบ ชื่อเล่นลูกปลาค่ะ
ครับ ต่อไปจะเป็นการ Presentation พื้นที่ใต้โค้งปกตินะครับ
สอบวิชาต่างๆของเด็กหญิงจินตรา ค่าเฉลี่ยเลขคณิต และส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานของคะแนนสอบแต่ละวิชาของนักเรียนทั้งหมด ในชั้นที่นักเรียนจินตราเรียนอยู่เป็นดังนี้ครับ
โดยวิชานะครับจะมีเป็นวิชาภาษาไทย วิชาภาษาอังกฤษ แล้วก็วิทยาศาสตร์นะครับ คะแนนสอบที่ได้นะครับ ภาษาไทย แปดสิบ ภาษาอังกฤษ หกสิบ วิทยาศาสตร์ เจ็ดสิบ ครับ ค่าเฉลี่ยเลขคณิตภาษาไทย แปดสิบห้า ภาษาอังกฤษ เจ็ดสิบห้า วิทยาศาสตร์ หกสิบห้า ส่วนมีส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานนะครับ ภาษาไทย สิบห้า ภาษาอังกฤษ ยี่สิบ แล้วก็วิทยาศาสตร์ ห้า ครับ เด็กหญิงจินตรานะครับ เรียนวิชาไหนได้ดีกว่ากัน
ต่อไปนะคะจะเป็นขั้นตอนการแสดงวิธีทำการทำโจทย์ค่ะ โดยเราจะเริ่มจากการเปรียบเทียบตัวค่ามาตรฐาน โดยใช้สูตรว่า z เท่ากับ x ลบ x ส่วน s ค่ะ
ขั้นตอนต่อไปนะครับ แปลงเป็นค่ามาตรฐานนะครับ วิชาภาษาไทยได้เป็น แปดสิบลบแปดสิบห้าส่วนสิบห้านะครับ ได้เป็นลบหนึ่งส่วนสามครับ ต่อไปนะครับ แปลงคะแนนวิชาภาษาอังกฤษเป็นค่ามาตรฐานได้ หกสิบลบเจ็ดสิบห้าส่วนยี่สิบนะครับ ได้เป็นลบสิบห้าส่วนยี่สิบหรือลบสามส่วนสี่นะครับ ต่อไปนะครับ แปลงคะแนนวิชาวิทยาศาสตร์นะครับ ได้เป็นเจ็ดสิบลบหกสิบห้าส่วนห้าเท่ากับหนึ่งครับ
ดังนั้นนะคะคำตอบของโจทย์ข้อนี้แสดงว่าจิตตานะคะ เรียนวิชาเรียนวิทยาศาสตร์นะคะ ได้ดีกว่าวิชาอื่นค่ะ พวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ
ครับ